นาลีมีเสื้อสีขาว 5 ตัว เขียว 2 แดง 3 จำนวนวิธีที่นาลีจะสามารถแขวนเสื้อโดยที่เสื้อ สีขาวจะต้องไม่อยู่ติดกันเลย มีได้ทั้งหมดกี่วิธี นี่ก็เราก็เอาเสื้อสีเขียวกับสีแดงมาก่อนนะ แล้วก็เสื้อสีเขียวกับสีแดงมารวมทั้งหมดก็มี 5 ตัว มีทั้งหมดก็มี 5 ตัวก็มาสลับกันได้นะมี 5 ตัวเนี่ยสีเขียวกับสีแดงสลับกันได้ 5 ที่เนี่ย 1 2 3 4 5 ก็สลับกันได้ 5 แฟกก็ เหมือนกัน 2 ตัวก็เหมือนกันอีก 3 ตัว นะ ต่อมาก็เอาสีขาวมาสีขาวตัวแรกมาก็เลือกได้กี่ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ เพราะนั้นตัวแรกก็เอามาได้6 ที่ก็คูณกับ 6 ไปสีขาวตัวแรก ต่อไปสมมุติสีขาวตัวแรกเลือกตำแหน่งนี้เพราะนั้นสีขาวตัวต่อไปก็ต้องเลือกได้อีกกี่ที่ 1 2 3 4 5 อีก 5 ที่ก็คูณกับ 5 เพราะนั้นก็สีขาวมีอยู่ 5 ตัวก็ 6 คูณ 5 คูณลงไปจน 4 คูณ 3 คูณ 2 ก็ครบ 5 ตัว 1 2 3 4 5 ก็คือ 6 แฟกนะนี่ก็คือ 6 แฟก เพราะนั้นก็เป็น 5 แฟก คูณกับ 6 แฟกก็ส่วนด้วย 2 แฟกคูณกับ 3 แฟก อันนี้สีขาวเหมือนกันอีก 5 ตัวก็หารด้วย 5 แฟก เพราะนั้นก็ตัดกัน เพราะนั้นก็เหลือเป็น6 คูณ 5 6 คูณ 5 คูณ 4 ก็หารด้วย 2 ว่า 3 แฟกตัดกันไป ก็เหลือเป็น 2 50 ก็เป็น 60 ก็ตอบ 60